ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ คุณแอปจากสยาม Nissan อุบลนะ วันนี้ผมมีรถมือ 2 นะ เจ้าตลาดยอดนิยมนะ สวย ๆ เลย ปีใหม่ ๆ 2016 ไมล์น้อย ๆ เลยนะครับ กับเจ้าตัวนี้เลย Honda Civic นะฮะ เป็นเครื่อง 1.8 EL ตัวท็อปนะฮะ ปี 2016 ไมล์เพียง 100,000 เท่านั้น เดี๋ยวรายละเอียดมีดียังไง ไปดูกันครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาดูกันเลยแล้วกัน ผมบอกเลยว่าผมอะรีวิว Honda Civic เนี่ยโฉมเนี่ยหลายคันมากเลย คือคันเนี้ยเข้ามาใหม่เลย ตัวนี้เป็นปี 2016 นะ ตัวท็อป EL นะครับ บอกเลยว่าออกป้ายแดงเนี่ยในราคา 959,000 บาทนะ นั่นคือราคาป้ายแดง เดี๋ยวกลางคลิปและท้ายคลิป ผมจะบอกราคาเราให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะว่าเราขายเท่าไหร่ บอกเลยว่าโปรโมชั่นเด็ดจริงๆ คันนี้มากับกุญแจรีโมทนะครับ บอกเลยว่าคันเนี้ยมีกุญแจ 2 ดอกครบคันเลยทีเดียวนะครับ คันเนี้ยสามารถสตาร์ทด้วยกุญแจรีโมทได้ด้วยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากดู trick นะ ย้อนกลับไปดูได้นะฮะ ผมมี YouTube ที่ผมทำไว้ให้ท่านผู้ชมดูเนาะนะตัวนี้ไฟก็จะเป็นโปรเจคเตอร์แล้วเนาะนะฮะตัวนี้มี daytime running light ให้ด้วย ตัวนี้ด้วยการเป็นตัวท็อป EL นะครับ มันจะมีไฟตัดหมอกให้ด้วย ตัวนี้เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะฮะปี 16 สวยงามเลยเห็นไหมฮะ ลูกค้าใช้น้อยมากบอกเลยนะ บอกเลยว่าสวยๆเลย สีบรอนซ์เงินอย่างนี้เห็นไหมไฟใสสะอาดนะฮะมาพร้อมกับไฟข้างนะครับ ความเดิมของเขาเป็นยังไงเนาะนะมาดูในส่วนของแม็กนะฮะแม็กอันนี้แม็กเดิมจากโรงงานไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ลูกค้าเนี่ยบอกเลยนะ เดี๋ยวผมให้ดูทั้ง 4 ล้อนะ ลูกค้าเนี่ยค่อนข้างขับขี่ค่อนข้างดี ไม่มีบิ่นเลยนะ ยางมาในไซส์ 205 55 16 นะฮะเป็นยางดันลอปบอกเลยเนี่ยอันนี้เป็นยางปี 2021 เลยนะฮะยางใหม่ๆเลยนะฮะอันนี้ต้องบอกก่อนไว้ แล้วมาในส่วนด้านข้างนะฮะทางกระจกด้านข้างก็มีเป็นไฟเล็กๆ แล้วเป็นไฟเลี้ยว LED เนาะอย่างหนึ่งที่ผมชอบคันนี้เลย ผมต้องบอกว่าอย่างแรกเลยคือ เป็นรถเก๋งขนาดกลางถึงไปใหญ่เลย ให้ดิสเบรกมา 4 ล้อเลยนะ ให้ดิสเบรกมา 4 ล้อเลยนะ ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆนะ ข้างหลังยังเป็นดำอยู่ แต่ตัวเนี้ยดิสเบรก4ล้อแล้ว และอีกอย่างหนึ่งคือถ้าคุณถือกุญแจ immobilizer นะ คุณแค่เอามือสอดเข้าไป ไม่ต้องทำอะไรเลย คุณสามารถเปิดรถได้แล้ว ดูฮะ สะดวกสบายขนาดไหนก็แค่กดนะ เอาใหม่อีกรอบหนึ่งเอามือสวมเข้าไปปุ๊บ ปลดล็อกแล้ว ค่อนข้างสะดวกสบายเลยทีเดียวนะครับ ฟิล์มติดตรงมาจากศูนย์ Honda เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของคิ้วกันศาสตร์สวยใสนะครับ เดิมๆนะบอกเลยคันนี้ยังไม่ได้ปรุงแต่งอะไรนะ มันจะมีตัวเบ้าที่ลูกค้าเดิมอ่ะติดมาเป็นสติกเกอร์ อันนี้ผมไม่ได้เอาออกให้นะ ผมบอกก่อนบางทีลูกค้าเขาชอบแบบว่าเล็บยาวๆเนอะผู้หญิงเนาะ ไปจิ้มอย่างเงี้ย คือมันก็ save ได้ส่วนหนึ่ง คือผมก็เลยไม่ได้เอาออกให้ลูกค้า ในส่วนของแม็กเห็นไหมแม็กข้างหลังยังเดิมๆนะ เห็นไหมไม่มีบิ่นเลย ลูกค้าคนเดิมดูแลดีมากนะฮะ มาดูในส่วนข้างหลังนะฮะ ไฟเลี้ยวนะฮะ เป็นตัว C นะฮะ สวยงามมากเลยเห็นไหม โลโก้เครื่อง iVTEC ยังอยู่ตรงนี้นะครับ บอกเลยนะคะโลโก้ ตัวนี้บอกเลยนะมีสปอยเลอร์ให้ด้วยนะฮะ ปกติเนี่ยถ้าคุณออกศูนย์เนี่ยคุณต้องติดเพิ่มนะ ประมาณหลายตังค์อยู่นะ ผมบอกเลยสปอยเลอร์ตัวนี้เนาะนะครับ ในส่วนของตัวท้ายเลยนี่เป็นประมาณนี้นะฮะ ไม่มีอุบัติเหตุอย่างใด เดี๋ยวผมให้ดูนิดหนึ่งนะฮะ โลโก้ Civic ยังอยู่นะฮะ มีจุดเตือนเซ็นเซอร์ข้างหลังนะครับให้ด้วยนะฮะ ข้างหลังมาดูกันเลย มาดูพร้อมกันนะ จุดเม็ดน็อตอาร์คเห็นไหมแต่ละจุดนี่เห็นไหมน็อตหลังไม่มีไขแต่อย่างใดนะร่องน้ำฝนนะฮะ จุดอาร์ค robot ต่างๆ ยังเหมือนเดิมนะครับ มาดูอีกข้างหนึ่งเราไปกันเร็วๆเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาคนดูเนาะยังสวยใสยังเหมือนเดิมเลยนะครับ จุดอาร์คแต่ละจุดเหมือนเดิมนะ มาดูใต้พรมกันต่อ ตัวนี้ถาดรองมีแถมมาให้ด้วยนะ ปกติลูกค้าต้องซื้อเองนะ อันนี้บอกเลย อันเนี้ยผมได้รถมายังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะ ตรงรอยยาแนวยังเป็นสีไข่ไก่อยู่เห็นไหมลองซูมเข้าไปเลยดู รับประกันโครงสร้าง 100%ไม่พลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อแต่อย่างใด ถ้าท่านผู้ชมเจอนะ คือผมรับซื้อเต็มราคาบวกค่าเสียเวลาให้ด้วยนะ ผมบอกเลยนะฮะ มาในส่วนของรอบด้านซ้ายต่อนะครับ ผิวพรรณสวยงามมากบอกเลยเห็นไหมไม่มีริ้วรอยแต่อย่างใด ไม่มีเบียดฟุตบาทนะ ไม่มีเบียดฟุตบาท ลูกค้าคนเดิมขับดีมากๆนะฮะในส่วนรายละเอียดภายในเดี๋ยวผมพาไปดูครับ มาชมกันในส่วนภายในเนอะผมต้องบอกก่อนนะอย่างแรกเตะตาเลยก็คือสติกเกอร์ตรงสีฟ้านี่ ตรง scuff plate ลูกค้ายังไม่ได้แกะเลยนะฮะทั้ง 4 ด้านนะฮะบอกเลย 4 ประตูเนี่ยลูกค้าไม่ได้แกะเลยนะแล้วเบาะหนังเนี่ยด้วยการที่เป็นตัวท็อปแล้วเนี่ยมันให้มาเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วอย่างนี้เลยนะครับ ตัวตรงกลางตัดด้วย Kevlar ดูดีมากๆเลยนะครับผมขออนุญาตนั่งก่อนคือเบาะไฟฟ้าของคนขับเนี่ยตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะบอกไว้เลยตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้า6ทิศทางแล้วนะผมขออนุญาตเข้าไปนั่งนิดนึงนะครับโอเครถมันค่อนข้างสปอร์ตเลยผมบอกเลย ห้องโดยสารกว้างขวางมากนะครับผมขออนุญาตสตาร์ทเข้ามาใกล้ๆเลยนะครับตัวนี้ให้มากับเป็นพวงมาลัย multifunction แล้วนะครับทางด้านซ้ายนะฮะเป็นตัว control นะครับ ปุ่มเสียงรับสายวางสาย command ด้วยเสียงนะครับในส่วนของด้านขวาตัวนี้เป็น Cruise Control มาให้แล้วนะครับ 1.8 EL ตัวท็อปคุณได้เต็มไปหมดเลยนะครับในอีกอย่างหนึ่งนะครับอยากให้ดูเลขไมล์นะฮะอ่ะผมสตาร์ทให้ดูใหม่ดีกว่าเนี่ยอ่ะ ไมล์เนี่ย 108,000 โลนะครับบอกเลยว่าค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนะรถกี่ปีนะ 1 2 3 4 5 6 ปี 6 ปีวิ่งแสนเดียว ประมาณปีละ 18,000 น้อยมากนะปกติแล้วผมบอกเลยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งผมชอบนะเวลาเนี่ยผมดับเครื่องก่อนเวลาผมสตาร์ทนะมาดูตรงโลโก้นะ มันมีความเป็นสปอร์ตอะท่านผู้ชมนะลูกค้าผมว่ามันเท่อะจริงๆ มันดูแบบ เนาะแบบเหมือนรถหรูหรามากเลยอะนะครับในส่วนระบบ Entertainment ตัวนี้เป็นระบบสัมผัสหน้าจอ 7 นิ้วแล้วนะครับรองรับอะไรมั่งนะครับทุกอย่าง Apple CarPlay Auto Android นะครับตัวนี้มี HDMI อยู่ข้างใต้นะ HDMI นะครับ USB นะครับแล้วก็ FM AM นะครับ Bluetooth ให้ด้วยนะตัวนี้ในส่วนของตัวปรับแอร์นะฮะตัวนี้เราก็กดตามนี้เลยนะครับเนี่ยปรับแอร์เป็นระบบสัมผัสนะ ค่อนข้างทันสมัยเลยทีเดียวหรือถ้าท่านผู้ชมอยากจะปรับเป็น manual แบบนี้ก็ได้นะครับเกียร์ออโต้ของเขาเป็น iVTEC เนาะตัวเนี้ยขับง่ายบอกเลยเห็นไหมหุ้มด้วยหนังด้วยดูหรูหรานะครับมีโหมด Eco Mode ให้ด้วยทางด้านซ้ายนะครับเพื่อเป็นโหมดประหยัดน้ำมันมาดูว่าข้างในมีอะไรกันต่อมั่งเนาะเปิดมาปุ๊บเนี่ยบอกเลยนะมากๆคือลูกค้าเดิมทิ้งไว้หมดเลยไม่เอาอะไรไปเลยบอกเลยนะคู่มือนะอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ในนี้หมดเลยนะครับบอกเลยลูกค้าเข้าศูนย์ตรงระยะนะอันนี้คือมาให้ลูกค้าดูนะฮะมาดูในส่วนของฝ้าเพดานฝ้าเพดานขาวสะอาดเนาะบอกเลยนะครับไฟใช้ได้ปกติบอกเลยนะฮะอันเนี้ยเปิดแอร์เนี่ยแอร์เย็นมากนะบอกเลยว่าลูกค้าแอร์เย็นมากเดี๋ยวยังไงผมพาไปดูจุดเชื่อมต่อต่างๆครับ อ่ะฮะมาดูจุดเชื่อมต่อต่างๆเนาะเห็นอย่างที่ผมกล่าวไปเนาะ scuff plate ยังไม่ได้แกะเลยนะบอกเลยว่าเดิมมากนะครับจุดปากกานะครับ arc นะฮะยังอยู่นะครับเม็ดน็อตไม่มีไขเลยนะผมบอกเลยว่าคันนี้ไม่ได้ทำสีเก็บสีแม้แต่น้อยเลยนะบอกเลยนะฮะมาเดิมๆนะฮะกระดูกงูแบบนี้นะครับเหมือนเดิมเลยรถเราการันตี body นะฮะอันนี้เลยนะฮะ เห็นไหมฮะถูกใจบอกเลยคันนี้ถูกใจวัยซิ่งวัยรุ่นนะฮะ ในส่วนของข้างหลังผมให้ดูก่อนนะครับ จุด arc ต่างๆนะฮะบอกเลยตรงเนี้ยคือถ้าคุณไปประสบอุบัติเหตุมาเนี่ยตรงนี้หายหมดแน่เราให้ดูแบบเดิมๆเลยนะครับจุดน็อตเชื่อมต่อตรงนี้นะฮะเรียบร้อยดีนะฮะไม่มีการไขแต่อย่างใดนะครับผมขออนุญาตเข้าไปนิดนึงด้วยการที่มันเป็นนะ 1.8 ตัวท็อปแล้วเนี่ยสังเกตว่าเบาะเขาอาจจะเป็นให้มาในโทนสีดำหมดเลยนะฮะจะทำให้ลุคสปอร์ตมากขึ้นนะฮะ scuff plate ไม่ได้ใช้บอกเลยลูกค้ายังไม่ได้แกะเลยไม่ได้ใช้ห้องโดยสารกว้างขวางบอกเลยว่าผมสูงเกือบ180เซนติเมตรแต่ผมสามารถนั่งได้อย่างสบายเลยนะครับมีที่ใส่แก้วให้2แก้วด้วยตรงนี้เป็นแก้วกาแฟเนาะเดี๋ยวไปดูอีกข้างหนึ่ง มาดูอีกประตูข้างหนึ่งนะไหนๆท่านผู้ชมให้ดูแล้วต้องให้ดูหมดเลยนะครับ เม็ดอาร์คแต่ละจุดผมอยากรีวิวให้ท่านผู้ชมลูกค้าออนไลน์นะดูแต่ละจุดเนี่ย แบบชัดเจนชัดเจนไปเลยนะครับทีเดียวเลยนะครับนะฮะแผ่นเพจแต่ละจุดเหมือนเดิมนะไม่มีการทำสีแต่อย่างใดนะเห็นไหมฮะ นะครับตัวนี้เห็นไหมเดิมๆของเขาเลยนะครับจุด mark จากโรงงานนะครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับฝากระโปรงไม่มีไขเลยบอกเลยคันนี้ได้ไปโคตรคุ้มนะครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่องเนอะผมอยากให้ดูห้องเครื่องแบบเดิมๆเลยนะไม่ได้มีการเช็ดอะไรเนอะนะอาจจะมีมันๆเลื่อมๆมั่งเม็ดน็อตฝากระโปรงอยากให้ดูเลยนะครับนะฮะด้านข้างไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนนะเม็ดน็อตไม่มีขยับนะรูกลมรูกลมรูกลมนะบอกเลยว่าเดิมมากๆนะครับเห็นไหมครับรูกลมรูกลมไม่มีไขนะไม่มีไขแม้แต่จุดเดียวนะครับไม่มีไขแม้แต่จุดเดียวตัวนี้จริงๆต้องบอกนะมันมี2เครื่องยนต์นะมันมี 1.5 เทอร์โบกับ 1.8 คือ 1.8 ตัวเนี้ยคือที่เรากำลังรีวิวอยู่นะมันเป็น 1.8 ตัวท็อปของเลเวล 1.8 นะฮะตัวนี้ให้กำลังขับสูงสุดถึง 141 แรงม้าเลยทีเดียวถ้าถามก็คือผมบอกเลยว่าสบายๆนะฮะแบบแซงสบายๆเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งบางทีลูกค้าชอบมาถามผมว่าเฮ้ยออกคันนี้ไปคุณแอปเติมน้ำมันอะไร ตัวนี้รองรับ E85 แล้วนะ ได้ 91 แก๊สโซฮอล์9195 คุณสามารถเติมได้เนอะบอกไว้เลยบางทีเนี่ยบางทีลูกค้าไปเติมผิดนะก็มาหาผมก็มีนะครับบอกเลยนะฮะฝากระโปรงมาดูกันนะฮะเดิมๆไม่มีไขแต่อย่างใดนะครับจุดพลาสติกมอกนะฮะสติกเกอร์บาร์ต่างๆนะฮะบอกเลยว่ายังอยู่ครบนะฮะคันนี้คือลูกค้าได้ไปนะโคตรคุ้มนะ2กุญแจ2ดอกด้วยเดี๋ยวไงผมไปสตาร์ทเครื่องให้ลูกค้าดูแป๊บหนึ่ง มาดูฟังเสียงเครื่องนิดนึงผมอยากให้ลูกค้าฟังเสียงเครื่องนะบอกเลยว่าเครื่องเดินสะดวกนะบอกเลยว่าเครื่องเดินสะดวกนะปี 2016 วิ่งเพียงแสนเดียวนะครับบอกเลย6ปีรถ6ปีนะคุณวิ่งประมาณหมื่นกว่า 18,000 เท่านั้นเองผมบอกเลยว่าค่อนข้างใช้งานน้อยมากนะฮะคันนี้ออกป้ายแดงนะ 959,000 บาทนะตั้งหน้าร้านจริงๆผมตั้งนะ 689,000 บาทนะแต่ตอนเนี้ยคือถ้าใครดูคลิปผมนะผมให้ไปเลยลด 20,000 นะ ราคาเน็ตๆเลยนะ 669,000 บาทนะอีกรอบหนึ่ง 669,000 บาทสำหรับเจ้า Civic ตัวนี้เลยนะครับ 1.8 EL ตัวท็อปนะฮะปี 2016 ไม่เพียงแสนเดียวเท่านั้นนะฮะบอกเลยว่าลูกค้านะฮะที่มาดูกับเรานะเชื่อใจเราได้เพราะเราเป็นศูนย์มาตรฐานนะฮะขายทั้งมือ 1 และมือ 2 รถคุณภาพด้วยนะฮะว่าง่ายว่าเรามีการตรวจเช็คทุกอย่างให้ลูกค้า 99 รายการก่อนส่งมอบนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือก่อนส่งมอบทุกรอบเรามีพ่นฆ่าเชื้อโควิดให้ลูกค้าด้วยนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะไม่ต้องเอาตังค์มาให้ผมนะคือคุณมารับรถไปเลยนะฮะมีบัตรประชาชนใบเดียวคุณจัดไปได้เลยนะครับยังไงก็ตามนะผมคุณแอปนะฮะจากสยามนิสสันอุบลนะวันนี้ผมฝากกับเจ้าตัวนี้ด้วยนะ Civic นะ 669,000 บาท ผ่อนนิดเดียวเองนะ บอกเลยคุณได้รถสปอร์ตนิ่ง ๆ เลยนะฮะยังไงก็ตามท้ายคลิปแล้ว ผมคุณแอปขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ยังไงก็รบกวนนะฮะท่านผู้ชมนะ ที่ยังเพิ่งเข้ามาดูผมเนอะก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมและทีมงานเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ